สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Taiyo ทุกคนนะคะ มื้อนี้เฮาซื้อเสื้อชั้นในมาให้อุ้ยปัดนะคะ เพราะว่าเฮาเห็นเพิ่นใส่แต่ตัวเก่าเนาะ เฮาก็เลยซื้อมาฝากเพิ่น ตามมาเลยค่ะทุกคน มาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง สวัสดีค่ะคุณยาย เจ้ากินข้าวแล้ว สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้า
เจ้ากินข้าวแล้ว
ยัง
เอ้า เจ้าไม่ไปกินข้าวเหรอ โอ้ย ขอเช็ดหน่อยเด้อ มีแต่เข้าแมวเฮ้ย
เออ เอ้ย
เพิ่นตกใจหยัง
เจ้ามีแต่กิน
ไม่มีอะไร
เอ้า
ไม่มีอะไรกิน เจ้าสิไปเฮ็ดหยังได้ซะ ฮะ
บ่มีก็บ่กินไปเสีย
บ่มีก็บ่กินเหรอ
อันนี้
อดเอา
ข้าวกับแป้ง
จ้า
ซื้อมาแต่บ้านดงสาร
จ้า
เอ้า มันบังเสาเนาะ เจ้ายับมาพี้
เจ้ายับมาพี้ ปัด
เจ้ายับมาหาข้อยพี้
เจ้ากินเป็นอยู่ข้าวกับแป้งบักสาลีนี่
เออ กิน
บักสาลีห่อกาบนี่ กินเป็นอยู่
เออ กินนี่
กินเบิ่งก่อนนะ
กินนี่ก็อิ่ม
กินนี่ก็อิ่ม กินลองเบิ่งก่อน
กินลองเบิ่งมันก็แซ่บแล้ว
หาก็กินลองเบิ่ง บัดมันบ่แซ่บเดี๋ยวบัดมียาพิษผัดซักแงกๆเข้าเลย
บ่ซักดอก
ซื้อมาแต่บ้านดงสารพุ้นเด้ฮะ
บ่
เออ ซิมเบิ่งดูแซ่บอยู่
หวาน
ว่าแต่กัดเข้า หวานว่ะ พูดอะ พูดอะ อันนี้ซื้ออันเสื้อชั้นในมาฝาก
จ้า
เป็นแบบสวม
อ๋อ
ได้อยู่เนาะเจ้าก็พอดี เพราะมันเป็นฟรีไซส์ ซื้อให้สองโต ซื้อมาแต่สกลพุ้นได้นี่ฮะ
นะ
แบบ
อย่าลืมเอาป้ายมันออกเด้อ
มันจังบ่ฮัดหั้นนะ แบบสวมใส่เลย
จ้า
เอาให้เราดีกว่า
เอาออก ออกเลย เอาแบบสวมนี่แหละ เพราะว่าที่เจ้าใส่มันยานไปแล้ว มันยานไปแล้วก็เลยไปสกลเมื่อวานนี้ก็เลยซื้อมาฝาก
อันที่จริงอะ
จ้า
ตัวสีดำเนี่ยมันดีกว่า
เออ
ตัวสีนี้ได้ เห็นไหม เขาบอกแล้วว่าเอาสีดำ
ไม่ ลองใส่เบิ่ง ลองใส่เบิ่งมันเป็นจังได เดี๋ยวค่อยอันนั้นอีกทีนึง
อ้าว ซื้อมาฝากค่ะ สองโต
จ้า
อยากซื้อมาให้เรื่อยๆ เข้าสกลอีกสักก่อน
จ้า
ขอเลิศในคุณนายมะนาวนี่
อยากได้หยังก็ขอติ
อยากได้หยังขอเด้อในคุณนาย ยายมะนาว คุณนายมะนาว
จ้า
แค่บ่ไปหาคนล่อก็พอ
จ้า
พอดี พอดีบ่มีแนวกินแลงดิ ได้หมากสาลี
แมวเพิ่นก็กินนำบ่ได้เนี่ย แมวได้กินแต่ซะ เอ้า มันคาบนี่ไปที่
ปลาทู
พูดนะ แมวกินปลาทู คนบ่มีแนวกิน
แมวกินปลาทูเหรอ คนบ่มีหยังกิน โอ้ย สมควร
สมควรนะ
ก็สมควรตั๋ว
พอดี
ฮะ
เอา
ไม่แต่ก็
พอดี
พอดีจังเหรอ
เจ้านึ่งข้าวอยู่ซะ
กินข้าวเย็น
กินข้าวเย็น
แมวกับเกลือข้าวเย็น
ห่าน ปานนั้นว่าบ่มีแนวกินเว้ย
กินนะ
เจ้ากินข้าวแล้วแม่นบ่ กินกับแมวหั่น
แมวกินก่อน
แล้วเจ้าล่ะกินนำหลัง
เจ้ากินกับเด้อบัดนี้
กินกับหัวปลาทู
เออ
แม่นบ่
กับหัวสามปลาทูก้างมันเลย เอาไว้ให้แมวกับหัวมัน
ห่าน เพิ่นบ่คิดตั๋ว เพิ่นบ่ได้กิน จักว่าจังเลย ตั๋วเก่งนะเด้อ
เอ้า ถุงด้วยกันไว้
แล้วมันตั๋วเก่ง
กินแล้วก็ว่าบ่ได้กินอยู่ได้เลย
แบบบันฟัง
เว้ามันฟังจังเลย ถามว่ากินข้าวหรือยัง ถามว่ากินข้าวหรือยัง แบบว่า
มาแต่บ้านตุงฝาง ไปยังไปหายายสลา
มื้อหน้าจะพาเพิ่นมาหาเจ้าอยู่
มื้อหน้าสิพาเพิ่นมา เจ้าชาร์จแบตผีไทยไว้เด้อ สิให้เพิ่นอันนั้นดอก
สิให้เพิ่นมาซ้อมเต้น
โอ้ อันนี้มันไหม้หรือจังได๋นี่ มันกดบ่ได้เลยนี่ โอ้ สวิตช์นี่
เออ กดบ่ได้
โอ้ย
ตาย ใช่หม้อ
เอ้า นั่น บัดนี้เจ้านอน เจ้าเฮ็ดจั่งใด๋ เจ้าเอานี่มาปูเหรอ
เออ อันนี้ก็กางมุ้งก็นอนแหละ
ใครอยู่
ป่านนี้ให้แมวนอนเนี่ย ผ้าห่มน่ะนี่ได้ใช้หรือยัง
ยัง
เสื้อผ้าได้ใส่หรือยัง
ใส่แล้วสองตัว
สองตัวซักอยู่
ซักอยู่
เออ เอาซะ โอเค เมือก่อนเด้อซะเด้อ
จ้า สวัสดี บ๊ายบาย
ค่อยถืกเลขค่อยจั่ง
ซื้อมาอีก
ราตรีสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อย่าเอาไว้ข้ามคืนให้มันเน่าได๋
จ้า
เออ กินให้มันเบิด
จ้า
เอา โอเค เมือก่อนเด้อ
จ้า
เออ ถ้าค่อยถืกเลขพุ้นแหละ
จ้า
รางวัลที่ 1 ดูๆ เด้อ
จ้า
สาธุ เอาให้ถืกกันเด้อ จักงวด
เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน เอาแต่ก็เอาเสื้อชั้นในมาให้อุ้ยปัด เห็นเพิ่นใส่ย้วยๆ หน้า พอไปสกลก็เลยไปซื้อมาฝากนะฮะ เมื่อวานนี้ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ มินิฮาร์ท อุ้ยปัดเอ็ดเป็นอยู่ มินิฮาร์ท เจ้าเอ็ดเป็นอยู่ มินิฮาร์ท มินิฮาร์ท นี่ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ นี่ นี่ นี่
เออ
โอ้ย อันนั้นมันสิด่าพ่อด่าแม่ละ สองนิ้วดู นี่ เออ I love you เอ็ดเป็นอยู่ คือไอ้ตัง
Love you.
<laughs> เอา โอเค ไป ทุกคน ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดี
ไป เฮาเมือ เฮาเมือ เฮาเมือ
บ๊ายบาย
ย่างเบิ่ง
เมือกันเด้อ อุ้ย
มันดึกนะครับ เบิ่งแมว เบิ่งแมว โอ้ ตุ๊ด แมวก็เต็มเบิดนะครับเพิ่น โอ้ พุ้นล่ะ มีแต่แมวบ่อนอยู่ อันนี้เฮือนน้องนะครับ เฮือนน้องเพิ่นจนได้เอาแนวมาอ้อมไว้บ่ให้แมวเข้าไป เพิ่นก็อยู่ข้างในนี่แหละ อันนี้เฮือนไฟเก่า เพิ่นให้อุ้ยปัดมาอยู่นะครับ เดี๋ยวสิม้างลงเฮ็ดเฮือนให้อุ้ยปัดอยู่ในอนาคต แต่บ่รู้ว่ายามใด ยามมีเงินพุ้นแหละนะครับ ก็สิซ่อยๆ กันคนละเล็กคนละน้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ